ค่ะตอนนี้เราก็ลงเรือมาสำรวจเส้นทางล่องแก่งแม่ละเมานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นลำน้ำที่สวยงามนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะวอนะคะแล้วก็ทางทีมงาน ทางทีมงานอบอตอพวแลวก็ทางสื่อมวลชนผู้ประกอบการมาดูว่าเส้นทางนี้เหมาะในการท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะเรายังเชื่อมได้ในเส้นทางการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นแม่น้าสายสําคัญซึ่งไหลลงมาจากทางอุ้มผางนะคะเดี๋ยวคงเป็นเรื่องราวของลําน้ําแม่ละเมาจะให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตําบลพวได้นําเสนอถึงเส้นทางท่องเที่ยวว่าเราจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างคะ่ะ สวัสดีครับก็พอวันนี้ครับก็ทางองค์การผ่ตนตำบลพุกวอกับทางททโดยทางพอนงองก็ได้มาเยี่ยมมาวิธีการท่องเที่ยวของบ้านแม่ละเมาล่าลน้ำแม่ละเมาเนะครับเกิดจากต้นต้นน้ำอยู่ที่อุ้มผังและไปสิ้นสุดที่ตำบลแมก่กระสาครบับ้านน้ำดิบไหลไป หลไปจบกันนั้นตรงบ้านบางผาอ่าแม่น้ําหลักตรงนี้ครับเป็นแม่น้ําหลักของแม่เราที่ต้องใช้อุปโภคและต่อไปนี้ครับทางอบตพบก็มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยมีชุมชนหลายๆ,ๆ,ๆ,ๆคนที่เข้ามาดําเนินการตรงนี้นะครับนาอชาวบ้านต่างเห็นความสําคัญของแม่น้ำสาย,สายหลักนี้ทางเราก็ยินดีส่งเสริมกับท่านผอ,อทรทของจังหวัดต,ตากนะครับก็ตอนนี้พอเสร็จเสร็จนิ ก็จะให้ชาวบ,บ้านเริ่มเริ่มเข้ามาการบริหารจัดการกันเรื่องท่องเที่ยวครับตรงเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณทางท่านพอ,อ,อทอท,อทอของจังหวัดตากมากนะครับขอบคุณครับท่านนายกครับเส้นทางที่เราล่องเรือ,อยางมาเนี่ยระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับอ๋อระย,ยะทางจากกาดหิมต้าเราไปถึงสะพานบอลแล่นะครับประมาณอ่าประมาณสี่กิโลระย,ยะ,ายยะการล่องเรือประมาณาชั่วโมงกว่าๆครับครับก็ ทางสองข้างทางก็จะมีการทําปลูกผักของชาวบ้านเนาะละ้วกอบมีการทําไร่ทําสวนของชาวบ้านโดยวิธีชาวบ้านทั้งนั้นครับโดยที่เราเอาอน,นี้เป็นระบบระบบดิเวทที่ดีๆของแม่ละเมาก็ส่งเสริมให้เขาทําเกษตรด้วยและก็เป็นอาชีพเสริมในการหารายได้ในของชาวบ้านตะบนทวอนะครับที่รีเติเยอะกว่าเมื่อวาน อ๋อต้องน้ำนิ่งไม่ใช่น้ำไหลนลคะน้ำไหลม,มันก็เป็นน้ำไหลออกครับอ๋อไหลออกอ่านี่มันเลยตรงนั้นมาแล้วนะครับแต่ตรงที่อ๋อไม่เห็นรู้ครับที่เขาบอกห้ามจับตามันออกจากต,าตรงนี้มาด้วนยะ เนี่ยจริงไอ้ตรงเนี้ยได้จะอาไปขุดไปได้นะครั โอ้นี่ไงเริ่มมีแกงแล้วเออ๋ยล่องแกงเลยเนะด้อครียมตัวเออขอดีเนะี่ล่องแกงนะครับีคู่อ่ะฮะเออจะตีคู่เลยเนะี่ยตัวล่องแกงนะครับเราอยาำล่องแกงเลยอย่าไปดึงูดเนาะ ีนดนแล้วนะี่ัแงได้ดโอบอบเอาบอุงวป่ะมข้พดเลี้ยงสัตว์หรอคะ